สวัสดีครับพบกับช่อง dadai รีวิวนะครับ คลิปนี้ครับดาไดมีงาน Iron Man มาให้ดูกันอีกแล้วนะครับ แล้วบอกเลยว่าก็เป็นซีรีส์ที่ออกมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ จาก ZD Toys นะครับ แล้วก็เป็น Iron Man Mark 30 นะครับทุกคนMark นี้น่าจะมีชื่อเรียกว่า Blue อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ แต่ว่าเราเห็นจากหน้ากล่องตัวนี้นะ ก็เห็นเลยชัดๆเลยนะว่ามันเป็นสีน้ำเงินที่โดดเด่นมากๆเลยนะครับ Mark นี้ก็อาจจะออกมาใน Iron Man ภาคที่ 3 นะครับ จากภาพยนตร์นะครับ ซึ่งอาจจะไม่ได้ออกมาแบบ เห็นเด่นชัดอะไรมากมายเท่าตัว Mark อื่นนะครับ แต่ Mark นี้ก็มีความสำคัญเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูหน้ากล่องกันก่อนเลยนะครับ หน้ากล่องเนี่ยนี่ดิบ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  <laughs> หน้ากล่องนะก็จะมี เลข 30 ก่อนเลยนี่อยู่ตรงนี้เป็น Mark 30 แน่นอน แล้วก็มีตัวของ Iron Man Mark 30 นี่หันด้านข้างแบบนี้เลยนะ ด้านบนก็จะมีโลโก้ ZD Toys นะครับ1:10 สเกลนั่นเองนะครับ แล้วก็ยังมีโลโก้ของ The Infinity Saga ตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างนี่นะครับทุกคนก็จะมีโลโก้ Marvel Studio Iron Man 3 นะครับ และเลขโรมันแน่รอบนี้ไม่ผิดแล้วนะครับ XXX 3 ตัวก็คือ 30 นั่นเองนะครับทุกคน เคยมี Mark 39 ที่เขา พิมพ์เลขผิดอ่ะเนาะแล้วกล่องด้านข้างนะครับทุกคนดู อย่างสวยครับนี่เป็น Iron Man Mark 30 แบบ โอ้ยสีน้ำเงินนี่เขาสวยมากทีเดียวเลยนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะทุกคนก็จะมีโลโก้ ZD Toys กับ Iron Man 3 นะครับ ด้านหลังกล่องนะทุกคน นี่เลยเขาก็จะมีรูปร่างของ Artwork ตัวนี้เลยนะ Mark 30 แบบด้านหน้าด้านหลังให้ดูกันนะ ดูสิมันจะเป็นสีออกเงินเงินกับน้ำเงินอยู่รวมกันนั่นเองนะครับ แล้วก็ มี artwork ที่เป็นอาวุธติดตรงมือมาให้ดูด้วยนะครับนี่แล้วรูปนี้นะเขาก็จะบอกเลยว่ามีฐานมีมือมีเอฟเฟกต์ไฟแล้วก็มีอาวุธตรงมือเป็น เหมือนมีดสั้นนะเนาะให้มาด้วยนะครับ แล้วก็สินค้าตัวนี้อะไรบอกเลยว่าลิขสิทธิ์ครับประเทศไทยนำเข้ามาแล้วนะครับ ตัวนี้ลิขสิทธิ์แล้วดูดีภาษาไทยชัดเจนปะล่ะ <laughs> นะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันเลยนะครับ ว่าข้างในเป็นยังไงไปดูกันเลยนะครับไป แกะกันออกมาแล้วครับทุกคนด้านในนะครับ ก็จะมีถาดอยู่ 2 ถาดด้วยกันอันนี้ถาดที่ 1 ถาดที่ 2 นะครับ ถาดแรกก็จะเป็นตัวของ Iron Man Mark 30 นะครับ ส่วนถาดที่ 2 เนี่ยก็จะมีมือมีฐานมีอาวุธ แล้วก็มีไฟเอฟเฟกต์ไฟติดกับมือกับเท้าเขามาให้ด้วยนะครับ เราไปดูกันที่เอฟเฟกต์กันก่อนดีกว่าเนาะทุกคนนะเราไปเริ่มกันที่เอฟเฟกต์นะครับ ตรงนี้ก่อน ตัวถาดเอฟเฟกต์นะครับ เราจะแกะออกมาเลย เราก็แกะออกมาและในกรุ๊ปชิ้นแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นไฟเอฟเฟกต์ที่ติดกับมือกับเท้าเขาแบบนี้นะครับ ขนาดเท่ากันหมดเลยทุกคน 4 อันเท่ากันเด๊ะๆเรียกได้ว่าก็ต้องมีทุกกล่องของ Iron Man จาก ZD Toys นะครับ ส่วนชิ้นที่ 2 ก็จะเป็นอาวุธที่ติดอยู่ตรงฝ่ามือข้อมือเขาอะนะ เป็นเหมือนมีดสั้นแบบนี้นะครับ นี่ ก็ให้มา 2 อันนะครับ ติดทั้งซ้ายทั้งขวาเลย เดี๋ยวจะได้ติดให้ดูอีกทีนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญที่เขาไม่มีไม่ได้เลยก็คือฐานเขาจะให้มาด้วยนะครับ แล้วก็โลโก้ของฐานเนี่ยก็จะเป็น Iron Man 3 นะครับ เขียนมาด้วยว่า1:10 สเกลด้วยนะครับ และก็นี่ ตัวฐานเขาก็ต้องมีเสามาให้แบบนี้นะ เราก็จะประกอบเข้าไปแบบทุกครั้งเลยใดๆก็จะประกอบให้ดูทุกคลิปเลยนะ นี่ ท่าเดิมแบบเดิมเป๊ะๆ ตรงนี้ก็จะเป็นก้านสปริงนะครับนี่ เอาไว้ยืนได้นะครับ ชิ้นต่อมาก็จะเป็นบรรดามือต่างๆของเขานะ จะบอกว่าเขาทำสีตัวนี้สวยดีนะทุกคนสีค่อนข้างจะเหมือนเดะเลยนะ เป็นสีน้ำเงินนะครับ ก็จะมีมือแบบที่ใส่ลูกพลังตรงนี้ได้นะ ตรงฝ่ามือนะครับ แล้วก็เป็นมือแบบ ธรรมดาแบบนี้นะครับ เหมือนมีไฟโผล่มา อะไรแบบนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ 6 ข้างด้วยกันครับ ถัดจากเอฟเฟกต์อะไรไปแล้วนะครับ เราก็จะมาดูที่ตัวของ Iron Man ของเรากันนะครับ เดี๋ยวเราแกะกล่องกันเลย นี่แกะออกมาแล้วครับ นี่คือ Iron Man Mark 30 นะครับ จาก ZD Toys นะครับ ข้อแรกเลยนะ dadai บอกเลยนะว่าสีที่เขาให้มาเนี่ยดูตรงมือกับ ตัวเขาเนี่ย เหมือนกันนะ เหมือนกันเลยไหมเหมือนกันเด๊ะๆเลยนะ เป็นสีน้ำเงินที่ค่อนข้างจะมีความสวยทีเดียวเลยนะครับ หมุน dadai หมุนรอบๆให้ดูกันก่อนนะ นี่ดูกันรอบๆเลย dadai ไม่มีฐานหมุนนะ ก็หมุนแบบนี้ให้ดูนะทุกคน นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดู ส่วนท่อนบนกันก่อนนะท่อนบนนี้ก็จะเริ่มจากส่วนของหัวนะครับนี่ดูเลยใกล้ๆส่วนของหัวนะครับนี่ก็จะเป็นแบบนี้ เขามีส่วนประกอบที่เป็นสีเงิน ใช่ไหมแล้วก็สีน้ำเงินแซมมาแบบนี้นะครับแล้วก็ยังมีการลงร่องสีเป็นแบบสีดำตรงนี้มาด้วยนะตรงลายตรงหน้ากากนะครับแบบนี้ นี่ด้านบนก็จะลงร่องมาให้เหมือน เป็นใช้ปากกาตัดเส้นตัดมาอะไรประมาณนี้ครับ นะ นี่นะครับ สีน้ำเงินเนี่ยมันก็จะออกแบบ metallic metallic นิดนึงนะทุกคนส่วนการหมุนคอก็จะหมุนได้รอบแบบนี้นะครับ เงยอาจจะได้ประมาณนี้เอง เงยอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ นะครับเนี่ย เงยไม่ค่อยเยอะ ได้แค่นี้เอง เสียดายนิดนึงนะครับ ส่วนของตรงไหล่ตรงแผงหน้าอกเขาตรงนี้นะครับก็จะมีกลไกตรงนี้มาให้นิดนึงนะครับแบบเป็น texture นะครับแล้วก็จะมีสีเงินกับสีน้ำเงินตัดกันอยู่ตรงนี้นะครับตรงหน้าอกเนี่ยก็จะมีแกนพลังอย่างนี้มาให้อันนี้เขาจะลงมาเป็นพลาสติกใสๆมาให้เฉยๆนะ ใครที่เป็นสายติดไฟทำไฟได้นะก็ ไปติดลองติดดูนะ <laughs> ติดได้แล้วบอกดาไดเลยนะฝากไปติดสักตัวหนึ่งนะ <laughs> นะครับ ดูตรงหน้าอกให้เรียบร้อยไปเลยนะก็จะมีส่วนนี้ที่เป็น detail texture เขาที่ให้มานะครับตรงนี้ก็จะดูกลไกเป็นหุ่นยนต์นะครับแล้วก็ตรงส่วนของท้องตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้ครับเป็นลักษณะตัว V แบบนี้นะ นะครับ ลูกเล่นของเขาอะเพื่อให้การขยับง่ายขึ้นเขาก็จะออกแบบให้ตรงนี้มันดึงขึ้นอย่างนี้ได้นิดนึงเอาใหม่ เขาก็จะสามารถออกแบบให้ดึงขึ้นมาอย่างนี้ได้นิดนึงนะครับแล้วก็ทำให้เรา นี่ หมุนได้อย่างอิสระนะครับอย่างนี้นิดนึงนะครับ หมุนซ้ายหมุนขวานะครับก็จะเป็นข้อต่อเดียวที่สามารถที่จะหมุนได้นะครับส่วนของเอว เช่นเคยไม่ได้อะไรเลย <laughs> ฉะนั้นเราต้องพึ่งพาตรงนี้นะครับในการหมุนดัดตัวเขาอะไรอย่างนี้นะตรงเนี้ย จะมีประโยชน์มากในการทำท่า superhero landing นะครับ ทีนี้เราไปดูส่วนของ ไหล่กับแขนกันบ้างนะครับไปที่ด้านขวาก็จะมีนี่รูปร่างแบบนี้ เป็นเกราะนะครับแล้วก็มีส่วนของแขนต้นแขน แล้วก็มีสีเงินตรง bicep ตรงนี้นะครับ นี่แล้วก็ตรงท่อนแขนนี่อย่างนี้เลย เป็นสีน้ำเงินหมดเลยนะจริงๆการใช้สีน้ำเงินกับสีเงินก็เข้ากันดีนะทุกคนใช้ได้เลยนะครับ ส่วนของไหล่ก็สามารถที่จะนี่ขยับมาได้อย่างนี้ ชึบ นี่ ก็เขาใส่ใจดีนะ เพราะว่าเราจะได้ยกแขนได้ เห็นไหม ยกแขนไปอะไรได้ง่าย แต่พอเราใส่กลับเข้าไปนี้มันจะยก มันก็จะได้ติดๆอย่างนี้นะ ก็เป็นการช่วยในส่วนของข้อต่อนั่นเองนะครับ ตัวนี้ถ้าทิ้งไปนานๆ ทิ้งระยะเวลานานๆ แล้วมันจะซีดไหม dadai บอกเลยว่ามีโอกาสที่จะซีดนะครับ เพราะว่าสีแนวๆเนี้ย มันน่าจะซีดง่ายเหมือนกับสีแดงนะครับ มีโอกาสอยู่ ฉะนั้นตอนนี้เราได้ของมาเราก็เล่นให้เต็มที่เลยนะครับ ทุกคนถ่ายรูปอะไรให้เต็มที่ก่อนที่มันจะซีดนะ <laughs> นะครับ ส่วนของแขนซ้ายบ้าง แขนซ้ายก็จะเหมือนกับแขนขวาเลย ไม่ได้มีอะไรที่แตกต่าง ก็สามารถที่จะงอได้ประมาณนี้เองนะครับ นี่แล้วก็ให้มือเข้ามาด้วย นะครับ ต่อไปเราไปดูส่วนด้านหลังกันนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ทุกคน พอเราแบบ กางแขนออกให้นะ นี่ นี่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  มี detail มาแบบ สวยงาม ตามท้องเรื่องนะครับ แล้วก็มีแนวสันหลังตรงนี้ให้มาด้วยนะทุกคน เสียดายตรงที่เอวเขาขยับอะไรไม่ได้เนี่ยแหละ ถ้าขยับเอวได้อีกนะ มันคงจะโค้งงออะไรได้มากกว่านี้อีกนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ นะครับ ต่อไปเราจะไปดูส่วนของด้านล่างกันบ้างนะครับ ด้านล่างก็จะมีขาทั้งหมดเลยนะครับ เราไปเริ่มกันที่เป้ากันก่อนนะ เป้าก็จะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ ให้อย่างนี้มานะครับ แล้วก็ส่วนของขาซ้ายกับขวานะ ก็จะมี detail สีเงินกับสีน้ำเงินปนๆกันมาแบบนี้เหมือนเช่นเคยนะครับ นี่ ด้านหน้าเนี่ยลายจะค่อนข้างตรงๆลงมาอย่างนี้ เป็นกลไกเล็กๆนะครับ ก็ดูสวยดี เป็น pattern ที่สวยดีอย่างนี้นะครับ ส่วนด้านหลังของขาก็จะมีอย่างนี้ครับ แล้วก็มีกลไกตรงข้อพับตรงนี้มาให้ด้วยนะครับ การงอนะครับ นี่งอ1 step 2 step แบบนี้ได้นะครับ2 step ขานี่เตะถึงหลังได้เลย ไม่เชื่อแน่ดูเลย <laughs> อย่างนี้แล้วก็จะบินอย่างนี้ได้ <laughs> เอานะ บินลงมาอย่างเงี้ยก็เท่ไปอีกแบบดีนะทุกคน ใช่ไหม <laughs> ส่วนของเท้าเขานะครับ เท้าเขานี่ก็จะเป็นบูทแบบนี้ แล้วก็สามารถที่จะติดไฟเอฟเฟกต์ตรงนี้ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยว dadai จะ ไปติดเอฟเฟกต์แต่ละชิ้นให้ได้ดูกันดีกว่านะครับทุกคน เราจะไปติดกันตรงมือก่อนนะ ไป เราก็แกะตรง นี้ออกมานะครับ นี่ แกะตรงนี้ออกมาชึบ ก็จะได้อย่างนี้ แล้วเราก็ติดอันนี้เข้าไป นี่เขาก็จะมีร่องแบบนี้ให้เราติดเข้าไปนะครับ นี่ นี่เท่านี้ก็จะได้มาด้านหนึ่งแล้ว ไม่รู้ใดๆเรียกว่ามีดสั้นเนี่ย ถือว่าถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ ใครที่มีความรู้เชี่ยวชาญทางด้าน Iron Man ฝากพิมพ์บอกดาไดเลยนะ ว่าเขาเรียกว่า มีดสั้นหรือเปล่า หรืออาวุธนี้มันเรียกว่าอะไร แล้วก็ Mark เนี้ยมันมีชื่อเรียกว่าอะไรด้วยนะครับ นี่เตะท่าเลยครับทุกคนก็จะได้แบบนี้นะครับ เป็นอาวุธที่ค่อนข้างจะดูแล้วไม่น่ามีพิษมีภัยอะไรเท่าไหร่นะ แต่มันก็มีความแหลมคมนะ แต่ว่าตรงเนี้ยมันก็จะเป็นพลาสติก นะครับ ก็โอเค อย่างน้อยก็มีอาวุธให้มานะ ต่อไปใดๆจะไปติดเอฟเฟกต์ที่เป็นไฟกันนะครับทุกคน เราก็จะเปลี่ยนเอฟเฟกต์นะครับ โดยใช้มือ ที่มีรูๆตรงนี้ให้มานะครับ เปลี่ยนเข้าไป2ด้านเลย แบบนี้ อาจจะเปลี่ยนยากนิดนึงนะทุกคน เสร็จแล้วเราก็จะใส่เอฟเฟกต์ไฟเข้าไปนะครับ นี่ก็จะได้ เอฟเฟกต์ไฟแบบนี้นะครับทุกคนนี่เอาให้มันเท่ๆนิดนึง <laughs> กำลังล่องลอยอยู่นะครับลองไปใส่ฐานดูนะทุกคนก็ใส่เข้าไปแบบนี้ง่ายๆเลย นี่ใส่ฐานแล้วมันก็จะลอยอยู่ได้นะครับทุกคน แต่ตรงฐานนี่ข้อตรงนี้ไม่ค่อยดีนะ อันนี้ก็แนะนำนะให้ไป ถ้ามีเงินนะ ถ้ามีทรัพย์พอไปซื้อฐานดีๆมาใส่กันดีกว่านะครับทุกคนนี่ก็จะลอยแบบนี้นะครับ เราก็ยังใส่ตรงเอฟเฟกต์ตรงเท้าได้ด้วยนะทุกคนนี่ ก็ใส่แบบนี้ นะ ใส่เอฟเฟกต์เท้าเข้าไปนะครับก็จะช่วยเลยนี่ เต็มตัวแล้วครับและนี่คือตัวของ ZD Toy Iron Man Mark 30 นะครับทุกคน ใครที่ติดตาม การรีวิว ZD Toy Iron Man ของดาไดนะครับก็จะรู้ว่าดาไดน่าจะเก็บมา หลายๆตัวแล้วเนาะแต่บางตัวก็ยังไม่เคยเอามารีวิวให้เดี๋ยวไว้ดาไดจะรีวิวให้ดูให้ครบทุก Mark เลยนะของ Iron Man เลยนะ บอกเลยว่าอยากจะจัดให้ทุกคนได้ดูกันนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูตัวไหนก็ไปไล่ดูในคลิปช่อง dadai รีวิวได้เลยนะครับและถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ dadai รีวิวและอย่าลืมไปดู short ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ